ณใจกลางกรุงเทพมหานคร เสียงฝนโปรยปรายกระทบกระจกใสของล็อบบี้ตึกสูงระฟ้า เธอนลินยืนตัวแข็งใต้แสงไฟสีขาวสะท้อนพื้นหินอ่อน ข้างกายเธอชายขี้โกงที่เคยหลอกใช้เธอกำลังยิ้มเยาะ หัวใจเธอเต้นแรงจังหวะเหมือนจะกระแทกอก เธอเงยหน้ามองไปยังบุรุษตรงหน้า ซีอีโอหนุ่มในชุดสูทดำ เขายืนสง่างามดวงตาเย็นชาเหมือนกระจกน้ำแข็ง ในวินาทีนั้นเธอก้าวเข้าไปใกล้เขาโดยไม่ลังเล กลิ่นโคโลนหอมอ่อนๆแตะปลายจมูกเธอ เธอจับปกเสื้อสูทเขาแน่นจนเนื้อผ้าสากอยู่ในมือ แล้วเธอก็ดึงเขาลงมาจูบเขาเต็มแรง ริมฝีปากเขาเย็นจัดแต่กลับนุ่มกว่าที่เธอคาดไว้ เสียงหายใจของเขาขาดห้วงร่างเขาแข็งตึงราวกับถูกสายฟ้าฟาด ทั้งล็อบบี้เงียบกริบมีเพียงเสียงหัวใจเธอที่ดังในหู เธอรู้ว่าชายขี้โกงยืนอึ้งอยู่ข้างหลัง ทุกสายตาจับจ้อง แต่ไม่มีอะไรสำคัญสำหรับเธอในวินาทีนั้น เมื่อเธอผละออกซีอีโอหนุ่มยังคงจ้องหน้าเธอไม่กระพริบ แววตาเย็นชานั้นกลับแปรเปลี่ยนเป็นประกายร้อนแรง เหมือนจะเผาไหม้เธอทั้งร่างนลินขยับถอยหลังรู้สึกได้ถึงฝ่ามือเขาที่คว้าข้อมือเธอไว้ทันที แรงบีบแน่นจนเธอรับรู้ถึงความร้อนผ่านผิวหนัง เขายื่นหน้าเข้ามาใกล้เสียงทุ้มต่ำเอ่ยช้าๆ เธอคิดว่าฉันจะปล่อยเธอไปงั้นหรือ เธอสะดุ้งเมื่อรู้ว่าหัวใจเธอกำลังเต้นผิดจังหวะ กลิ่นอายเย็นเฉียบประสานกับความร้อนแรงที่แผ่จากร่างเขานลินรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุไปถึงข้างใน ความหวาดหวั่นไหลเข้าจับขั้วหัวใจ แววตาเขาลึกล้ำราวกับซ่อนบางอย่างที่เธอไม่อาจคาดเดา เธอหันไปมองชายขี้โกงที่ถอยห่างไปแล้ว แต่ทันใดนั้นเสียงของซีอีโอหนุ่มก็กระซิบข้างหูเธอ เธอจูบฉันเอง เธอจะต้องรับผิดชอบ ไหล่ของเธอสถานร่างเธอเหมือนจะแข็งเป็นหิน เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่อาจกลบเสียงหัวใจเธอที่เต้นโครมครามในอก มือเขายังคงจับข้อมือเธอไว้แน่น สายตาคมกริบเหมือนมีดกรีดลึกเข้าไปในดวงตาเธอนลินพยายามสะบัดมือแต่แรงของเขาแข็งแกร่งเกินไป เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ดังเหมือนกลองรัวในหู อากาศรอบตัวราวกับถูกบีบอัดจนหายใจไม่ออก ไออุ่นจากฝ่ามือเขาแผ่ซ่านขึ้นมาตามแขน เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขา สายตานั้นทั้งเย็นชาทั้งร้อนแรงจนเธอไม่อาจขยับตัว ปล่อยฉัน เธอเอ่ยเสียงเบา เขาเลิกคิ้วมุมปากยกยิ้มจางๆ ทำไมกลัวงั้นหรือ เสียงเขาต่ำและหนักเหมือนแรงกระแทกเข้าใส่ใจกลางอกนลินเม้มปากแน่นพยายามรวบรวมความกล้า ฉันแค่ต้องการให้เขาโกรธแค่นั้น คำพูดของเธอสั่นสะท้านในอากาศ แต่ซีอีโอหนุ่มกลับหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นต่ำและเย็นราวกับคำสาป แล้วเธอคิดว่าฉันจะยอมให้เป็นแค่นั้นหรือ คำพูดของเขากระซิบข้างหู ลมหายใจอุ่นๆของเขาแตะโดนข้างแก้มเธอนลินรู้สึกเหมือนร่างทั้งร่างถูกไฟลุกเผา เธอพยายามก้าวถอยแต่ถูกเขาก้าวตามประกบติด แผ่นหลังของเธอกระแทกกับเสาหินอ่อนเย็นเฉียบ หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เขาก้มลงมองเธออย่างเอาแต่ใจ เธอกล้าเล่นกับไฟเธอก็ต้องกล้ารับผลมัน เสียงเขาเข้มและหนักทุกถ้อยคำ รอบตัวเงียบงันเหลือเพียงลมหายใจที่กระทบกันใกล้เกินไปนลินกำลังจะเอ่ยปาก แต่ทันใดนั้นมืออีกข้างของเขาก็แตะที่แก้มเธอ ปลายนิ้วเย็นแต่สัมผัสอ่อนโยน เธอเบิกตากว้างใจเต้นโครมเมื่อเขากระซิบใกล้ริมฝีปาก ฉันจะไม่ปล่อยเธอไม่จนกว่าเธอจะตกเป็นของฉัน ลมหายใจของเขาแนบชิดจนเธอรู้สึกได้ถึงความร้อน ปลายนิ้วเขาลากเบาๆไปตามแนวกรามเธอนลินตัวแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับเสาหินอ่อน ขนทั่วร่างลุกชันโดยไม่รู้ตัว เสียงฝนข้างนอกยิ่งดังเสียดแทงไปถึงขั้วหัวใจ เธอกลืนน้ำลายรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ค่อยๆกัดกินหัวใจ แววตาเขาจ้องมองเธอแน่วแน่ไม่มีช่องว่างให้หลบหนี เธอหายใจถี่รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวบางเบาลงทุกวินาที ฉันฉันไม่ใช่ของเล่นของใครเสียงเธอสั่นจนแทบฟังไม่ออก เขาเลิกคิ้วมุมปากยกยิ้มร้าย แต่เธอเป็นคนเริ่มเกมนี้ก่อนจำไม่ได้หรือ เสียงเขาต่ำและกระซิบชิดหู หัวใจเธอเต้นโครมครามจนแทบระเบิดนลินพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงแต่ขาของเธอสั่นจนอ่อนแรง เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้จนเธอได้กลิ่นโคโลนอ่อนๆ กลิ่นนั้นเย็นสดชื่นแต่กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกมัดไว้แน่น ปล่อยเธอกระซิบเสียงเบาราวกับอ้อนวอน เขายิ้มช้าๆดวงตาเป็นประกายที่อ่านไม่ออก ฉันกำลังจะทำให้เธอจำ ว่าอย่าเล่นกับหัวใจใคร มือเขาขยับจับปลายคางเธอไว้แน่น หัวใจเธอกระตุกกูบราวกับถูกแรงกระชาก ริมฝีปากของเขาขยับเข้ามาใกล้ช้าๆนลินหลับตาแน่นใจเธอเต้นจนแทบจะหลุดจากอก แต่ทันใดนั้น เสียงประตูล็อบบี้เปิดออกอย่างแรง เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาเร็วราวกับพายุ เธอลืมตามองไปทางต้นเสียง ชายขี้โกงยืนอยู่ตรงนั้นสีหน้าเขาเต็มไปด้วยความตกตะลึงและโกรธเกรี้ยว สายตาเขาจับจ้องไปที่เธอและซีอีโอหนุ่ม ภายในวินาทีนั้นความเย็นวาบไหลผ่านกระดูกสันหลังเธอ สายตาของชายขี้โกงเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว กรามเขากระตุกแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นข้างขมับ ฝีเท้าเขากระแทกพื้นหินอ่อนเสียงหนักทุกก้าวนลินรู้สึกถึงแรงบีบที่ข้อมือแน่นขึ้นทันที ซีอีโอหนุ่มยังคงยืนอยู่ข้างเธอไม่แม้แต่จะหันไปมองอีกฝ่าย แววตาเขายังคงตรึงแน่นอยู่ที่ใบหน้าเธอ บรรยากาศรอบตัวตึงเครียดจนเหมือนอากาศจะหยุดหมุน เธอได้ยินเสียงฝีเท้าชายขี้โกงหยุดลงห่างจากพวกเขาเพียงไม่กี่ก้าวนลินนี่มันอะไรกันเสียงเขาตวาดต่ำเสียงสั่นด้วยความโกรธนลินสะดุ้งตัวสั่นจนเผลอหายใจสะดุด เธอพยายามขยับปากจะตอบแต่ริมฝีปากของเธอเหมือนถูกตรึงไว้ ซีอีโอหนุ่มค่อยๆหมุนตัวไปเผชิญหน้ากับชายขี้โกง แววตาเขานิ่งเย็นชาราวกับไม่มีสิ่งใดอยู่ตรงหน้า ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นของฉัน คำพูดของเขาชัดถ้อยชัดคำ ดังก้องไปทั่วโถงล็อบบี้ที่เงียบกริบ ชายขี้โกงเบิกตากว้างสีหน้าเปลี่ยนเป็นซีดเผือด มือเขากำหมัดแน่นจนเส้นเอ็นปูดนูนนลินเบิกตากว้างลมหายใจเธอสะดุดค้าง เธอไม่เคยคิดเลยว่าคำพูดนั้นจะออกจากปากเขา ภายในวินาทีนั้น ความเงียบงันในล็อบบี้เหมือนถูกฉีกกระชากด้วยเสียงคำรามของหัวใจเธอเองนลินรู้สึกได้ถึงเลือดที่สูบฉีดขึ้นมาถึงขมับ ความร้อนวาบแล่นผ่านแก้มเหมือนถูกเพลิงเผา เธอเบิกตากว้างสบตากับซีอีโอหนุ่มตรงหน้า แววตาของเขามั่นคงไม่ไหวเอนแม้แต่น้อย คำพูดนั้นยังดังก้องในหัวเธอ เธอเป็นของฉัน ชายขี้โกงกัดฟันแน่นจนกรามสั่น แก แกพูดบ้าอะไร เสียงเขาตวาดลั่น ฝ่ามือเขากำแน่นอยู่ข้างตัวร่างสั่นด้วยความโกรธ ซีอีโอหนุ่มขยับกายเพียงเล็กน้อย แต่แรงกดดันกลับมหาศาลนลินสัมผัสได้ถึงไอเย็นเฉียบที่แผ่ออกมาจากตัวเขา ซีอีโอยืนกั้นเธอกับชายขี้โกงไว้ราวกับเป็นกำแพงที่ไม่มีใครข้ามได้ ฟังให้ชัดตั้งแต่วินาทีนี้ไป เสียงของเขานิ่งแต่น้ำเสียง หนักแน่นกว่าที่เธอเคยได้ยิน ถ้าแตะต้องเธออีกแม้แต่นิดเดียว นายจะไม่ได้แตะอะไรอีกเลย แววตาเขาคมกริบราวกับคมมีดที่พร้อมจะเฉือนทุกอย่างตรงหน้า ชายขี้โกงขยับถอยหลังไปหนึ่งก้าว ริมฝีปากเขาสั่นระริกราวกับกำลังถูกบีบคอด้วยมือที่มองไม่เห็นนลินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว เสียงฝนที่กระทบพื้นนอกอาคาร ดังเหมือนเสียงระฆังในโสตประสาท หัวใจของเธอกำลังจะระเบิดออกมาจากอกซีโอหันมามองเธออีกครั้ง ดวงตาคู่นั้น เต็มไปด้วยบางสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกเย็นวาบในอก เธอกำลังจะขยับริมฝีปากพูดบางอย่าง แต่จู่ๆเขาก็โน้มหน้าเข้ามาใกล้จนปลายจมูกแทบชนกัน เสียงกระซิบแผ่วเบาหลุดจากริมฝีปากเขา ฉันเตือนแล้วนะ ว่าอย่าเล่นกับไฟ ลมหายใจเขาอุ่นร้อนอยู่ข้างแก้มเธอ เสียงหัวใจเธอเต้นถี่กระแทกอกเหมือนจะหลุดออกมา กลิ่นหอมจางๆจากตัวเขายิ่งทำให้ขาเธออ่อนแรงนลินยืนตัวแข็งสมองเธอเหมือนว่างเปล่าไปชั่วขณะ ซีอีโอหนุ่มจ้องเธอแน่วแน่ใกล้เสียจนเธอมองเห็นเงาสะท้อนในดวงตาเขา แววตานั้นทั้งลึกลับและตรึงเธอไว้เหมือนต้องมนต์ เสียงฝีเท้าชายขี้โกงถอยห่างไปช้าๆนลินได้ยินเสียงเขากัดฟันก่อนจะสะบัดตัวออกไปจากล็อบบี้ ประตูอัตโนมัติปิดลงอย่างช้าๆ เสียงเงียบสงัดกลับมาอีกครั้งราวกับทุกอย่างถูกหยุดไว้ในห้วงเวลา ซีอีโอยังไม่ปล่อยสายตาจากเธอ มือเขายังคงจับข้อมือเธอไว้แน่นแต่สัมผัสนั้นอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อยนลินกลืนน้ำลายรู้สึกถึงความร้อนที่ไหลลวนในอก เธอพยายามขยับปากจะพูด แต่ก่อนที่เธอจะทันได้เปล่งเสียง ซีอีโอหนุ่มก็ขยับหน้าเข้าไปใกล้อีก ริมฝีปากเขาเอ่ยเสียงแผ่วทุ้ม ต่ำ เธอคิดว่าฉันจะแค่ปกป้องเธอ แล้วปล่อยเธอไปอย่างนั้นเหรอ คำถามนั้นกระแทกหัวใจเธอเต็มแรงนลินเบิกตากว้างลมหายใจสะดุด เขายิ้มเพียงเล็กน้อยแต่แววตากลับลึกล้ำเกินกว่าจะคาดเดานลินรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนขอบหน้าผา ความรู้สึกหวาดหวั่นและตื่นเต้นตีรวนอยู่ในอก เสียงหัวใจเธอดังชัดในความเงียบ ซีอีโอหนุ่มขยับนิ้วลูบเบาๆที่หลังมือเธอ สัมผัสนั้นอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยแรงกดดันที่เธอไม่อาจปฏิเสธ เขายังคงจ้องเธอราวกับมองทะลุเข้าไปถึงข้างในใจ เธอเป็นคนเปิดเกมนี้แล้วเธอก็ต้องเล่นจนจบ น้ำเสียงของเขาเย็นเฉียบแต่ทุ้มลึกจนสั่นสะเทือนอยู่ในอกเธอนลินสูดหายใจลึกความรู้สึกวูบวาบแล่นผ่านร่าง เธอไม่เคยถูกใครมองแบบนี้มาก่อน สายตานั้นไม่ได้ต้องการเพียงแค่ชนะ แต่ต้องการมากกว่านั้น เขาขยับมือดึงเธอเข้ามาใกล้อีก แรงกระชากนั้นอ่อนโยนแต่แน่วแน่จนเธอขยับไม่ได้นลินเงยหน้าขึ้นสบตากับเขาอีกครั้ง ดวงตาเขาลุกวาวเหมือนเปลวไฟ เธอรู้สึกได้ถึงแรงบางอย่างที่กำลังดึงเธอให้ถลำลึก หัวใจเธอเต้นแรงเสียจนแทบลืมวิธีหายใจ ก่อนที่เธอจะทันตั้งตัว เขาก็กระซิบข้างหูเธออีกครั้ง เกมนี้จะไม่มีทางจบจนกว่าเธอจะเป็นของฉันจริงๆ เสียงกระซิบของเขาแทรกซึมเข้าไปในใจเธอนลินรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล ขนทั่วร่างลุกชันริมฝีปากเธอสั่นระริก หัวใจเธอเต้นโครมครามราวกับจะระเบิดออกจากอก เธอกลืนน้ำลายพยายามรวบรวมสติที่แทบจะกระจัดกระจาย แต่แล้วซีอีโอหนุ่มก็ขยับเข้ามาใกล้จนปลายจมูกแทบชน ดวงตาเขาลุกวาวเหมือนเปลวไฟที่ร้อนจัดและเยือกเย็นในเวลาเดียวกัน เสียงเขาแผ่วเบาแต่แฝงไว้ด้วยแรงกดดันที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เธอกำลังเล่นอยู่กับใจของฉัน แล้วเธอคิดจริงๆหรือว่าฉันจะปล่อยให้มันจบลงง่ายๆนลินขยับริมฝีปากจะตอบ แต่ลมหายใจเธอติดขัดที่ลำคอ เขาไม่ละสายตายังจ้องเธอราวกับจะกลืนกิน อากาศรอบตัวหนักอึ้งจนเธอแทบหายใจไม่ออก แล้วเขาก็ค่อยๆโน้มหน้าเข้ามาอีก ใกล้ๆจนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขาชัดเจน และในวินาทีนั้นเอง เธอได้กลิ่นโคโลนจางๆปะปนกับกลิ่นหอมอ่อนๆจากเสื้อของเขา กลิ่นนั้นชัดเจน ราวกับจะตราตรึงในความทรงจำเธอไปตลอดชีวิตนลินยืนนิ่งราวกับร่างทั้งร่างถูกตรึงไว้ด้วยสัมผัสที่มองไม่เห็น เสียงหัวใจเธอกระแทกกอกแรงจนหูอื้อ ความร้อนจากร่างเขาแผ่ซ่านเข้ามาใกล้ทุกขณะ ปลายนิ้วเขาขยับแตะหลังมือเธอเบาๆ สัมผัสนั้นอ่อนโยนแต่กลับทำให้เธอแทบยืนไม่อยู่ เธอหลับตาแน่นลมหายใจขาดห้วงในลำคอ ริมฝีปากเขาขยับเอ่ยเสียงต่ำชิดข้างแก้ม หรือว่าเธอจะยอมเป็นของฉันตั้งแต่ตอนนี้ คำถามนั้นดังอยู่ในหัวเธอชัดเจน ลมหายใจเธอสะดุดร่างกายสั่นสะท้านโดยไม่รู้ตัว เธอค่อยๆลืมตาขึ้นมามองเห็นดวงตาเขาอยู่ใกล้แค่ปลายนิ้ว แววตานั้นเต็มไปด้วยแรงดึงดูดลึกล้ำเกินกว่าที่เธอจะต้านทาน เธอกลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงจนอกสั่น แต่ก่อนที่เธอจะทันได้พูดอะไร มือเขาก็เลื่อนขึ้นมาประคองแก้มเธออย่างแผ่วเบา ปลายนิ้วเย็นแต่ผิวเธอเหมือนกระแสไฟฟ้าแล่นวาบไปทั่วร่าง นลินเบิกตากว้าง นลินยืนแข็งราวกับรูปปั้น สัมผัสปลายนิ้วเขาเย็นเฉียบแต่กลับเผาไหม้เธอจากข้างใน แสงไฟในล็อบบี้สะท้อนประกายแววตาเขาเป็นประกายวาว ริมฝีปากเขายกยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังสั่น เธอจะหนีหรือจะอยู่ เสียงเขานุ่มนวลแต่หนักแน่นเกินกว่าจะเป็นเพียงคำถามธรรมดา นลินกลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาจากอก เธอมองเข้าไปในดวงตาคู่นั้น ลึกและลึกล้ำยิ่งกว่าห้วงน้ำใด กลิ่นโคโลนหอมจางๆยังคลุ้งรอบตัวเธอ แต่แล้ว เสียงประตูล็อบบี้เปิดออกอีกครั้ง เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้น หินอ่อนดังแว่วเข้ามา นลินสะดุ้งเธอหันขวับไปตามเสียงนั้น และสิ่งที่เธอเห็น ทำให้โลหิตในกายเธอเย็นวาบจนแทบแข็งค้าง หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตู เธอสวมชุดเดรสสีแดงเข้มผมยาวสลวยปล่อยคลอไหล สายตาคมกริบของเธอจ้องตรงมาที่นลิน ริมฝีปากของหญิงคนนั้นยกยิ้มบาง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหมายที่นลินอ่านไม่ออก อากาศรอบตัวเย็นวาบลงทันที ซีอีโอหนุ่มขยับตัวเล็กน้อยแต่ไม่ได้ปล่อยมือจากนลิน หญิงสาวในชุดแดงเดินเข้ามาใกล้ทุกก้าว ส้นรองเท้าของเธอกระทบพื้นอย่างช้าๆแต่หนักแน่น เสียงก้องสะท้อนไปทั่วล็อบบี้ นลินรู้สึกเหมือนทุกอนูในอากาศกำลังบีบตัวเธอไว้ เมื่อหญิงสาวหยุดยืนตรงหน้าเธอ เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นสะท้อนในหู หญิงสาวเอียงหน้ามองซีอีโอหนุ่ม แววตาของเธอเป็นประกายเยือกเย็น ดูเหมือน ฉันมาผิดเวลา น้ำเสียงของเธอนุ่มนวลแต่ทุ้มต่ำจนน่าขนลุก นลินขยับริมฝีปากจะพูดแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา หญิงสาวหันกลับมามองนลินตรงๆ แววตานั้นเต็มไปด้วยบางอย่างที่ทำให้เธอขนลุกกว่า แล้วเธอก็ยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย เธอรู้ไหมว่าเขาเป็นของใคร นลินยืนนิ่งราวกับถูกรากลึกยึดไว้กับพื้น หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะแตกเป็นเสียง เธอมองสบตาหญิงสาวในชุดแดง คำถามนั้นเหมือนกรงเล็บที่กระชากความรู้สึกเธอออกมาทั้งหมด แต่ก่อนที่เธอจะเอ่ยคำตอบ มือของซีอีโอหนุ่มก็เลื่อนมากุมมือเธอไว้แน่น แรงกดอุ่นๆจากฝ่ามือเขาทำให้เธอรู้สึกถึงตัวตนของเขาชัดเจน ซีอีโอหนุ่มหันไปมองหญิงสาวคนนั้น แววตาเขานิ่งและหนักแน่น ตั้งแต่วินาทีนี้ฉันไม่เป็นของใคร คำพูดของเขาทำให้ล็อบบี้ทั้งล็อบบี้เงียบงัน หญิงสาวในชุดแดงชะงักเล็กน้อย แววตาเธอแปรเปลี่ยนเป็นเย็นเยือก งั้นหรือ เสียงเธอเอ่ยเบาๆริมฝีปากยกยิ้ม ก่อนที่เธอจะหันหลังกลับ ฝีเท้าของเธอเดินจากไปอย่างสง่างาม เสียงรองเท้าดังแผ่วลงเรื่อยๆจนกระทั่งประตูปิดสนิท นลินยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นรู้สึกถึงแรงบีบจากมือเขา ซีอีโอหนุ่มหันมามองเธออีกครั้ง แววตาเขานุ่มนวลกว่าเดิม เธอเปิดเกมนี้ฉันเล่นต่อและตอนนี้ เขาเอียงหน้าเล็กน้อยยิ้มบาง เราจะจบมัน ไปด้วยกัน เสียงฝนข้างนอกยังคงโปรยปราย แต่ในใจของนลิน ทุกความหวาดหวั่นค่อยๆคลายลงเหมือนหมอกที่จางหาย เธอกำมือเขาไว้แน่นขึ้น รอยยิ้มบางเบาปรากฏขึ้นที่ริมฝีปากเธอ นี่อาจไม่ใช่ตอนจบแต่คือการเริ่มต้นที่เธอพร้อมจะเผชิญไปพร้อมเขา